สำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาเล่นน้องงูกันบ้างดีกว่าเนื่องจากว่าตัวละครนี้แม่งกลับมาเล่นได้แล้วโดย patch นี้ผมจะขอเอาลงพร้อมกับรุจิเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ย อาคาเจอเยอะ อาคาเจอแบบเจอเยอะชิบหายอ่ะพูดงี้เลยดีกว่าดังนั้นเนี่ยมันเลยกลับมาเล่นได้เลยเนาะเหตุผลก่อนเพราะว่าอาคาตีน้องงูไอ้พวกเพิ่มพารามิเตอร์นั่นแหละตีอ่ะมันจะโดนลบเสริมแกร่ง เลยโดยทันทีดังนั้นตัวละครแช้งขาวที่มันออกมาเนี่ยมันเลยไม่มีเพิ่มอะไรเลยมันมาเพื่อทำกันน้องงูแค่นั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวดูก่อนไม่เจออาคาว่ะถ้าไม่เจออย่างนี้เอากันตามตรงผมควรเลือกล็อบรุจินะแต่หลักๆคลิปนี้เล่นน้องงูให้ดูโอเคก็ตามนั้นเดี๋ยวมีเจอบูโน่พอดีเผื่อมีคนถามว่ารับมือยังไงถ้าเจอ อยู่นอกธงและตีเข้ามา1 2 3มันก็กระเด็นแล้ว ไม่ได้แก้ยากขนาดนั้นนะครับโอเคแล้วถ้าเจออย่างเงี้ยถามว่าเล่นได้ไหมอย่างซันจิหรืออะไรงี้คือสบายอยู่ดีแต่ถ้าเจออาคาโอเคกูก็เล่นได้หมดดังนั้นหมายความว่าแพทเนี้ยแม่งกลับมาเล่นได้ยิ่งไม่เจอกราฟอ่ะ สบายเพราะแพ้ที่สุดคือรุจิแล้วรุจิเห็นไหมไม่มีจบ เท่านั้นเลย เขาไปบนเนาะเดี๋ยวผมค่อยโดดไปก็ได้ มากลางหน่อยมากลางหน่อย กราฟมึงก็ skill บวกไปเดี๋ยวผมไปข้างบนนะดูก่อน โอเคเติมเกตธงล่างได้นะครับ เอ้าโดนพอดี โบสู้เขาโบอ๋อกราฟช่วยโอเค น่าจะได้กันเนาะดูหลังเลยซันจิหายตัวโอเคครับ เห็นนะเนี่ยพยายามดูซันจิด้วยนะเห็นนะเนี่ยแค่นี้จบแล้ว เขาไปธงไหน กันธงก่อนกันธงก่อนกันธงก่อน ไม่ทันสุดยอด สวยงามไปไหนมึงจะไปไหน <laughs> กูเห็นนะมึงหายตัว กูเห็นนะเว้ยเหลืออีกธงหนึ่งโอเค กันธงอย่างเดียวน้องงูกันธงอย่างเดียวคือข้อดีของงูอ่ะคือแม่งวาร์ปประเด็นเลยอ่ะก็ไม่คิดว่ามันจะกลับมาเล่นได้นะเอากันตรงๆโบดึงธงโบเอ้ยโบทำงานแล้วอ่ะโบ skill มาปล่อยเขา skill นะปุ๊บเรียบร้อยจบ ไม่ต้องพูดเยอะเนี่ยกลับมาเล่นได้ patch แรก แต่ถ้ามีกราฟก็จะเป็นอีกแบบเหมือนกันโชคดีที่กราฟช่วยที่เหลือไม่ต้องทำอะไรมากแค่ สบายอ่ะส่วนใหญ่งูแผ่นนี้คือจากที่ผมเล่นมานะตอนแรกผมนึกว่าไคโดสบายเว้ยไม่งูสบายกว่าเพราะว่า ไคโดยังโดนอาคาอินุฆ่า งูไม่โดนแต่บางเกมถ้าเจอรุจิโอเคยอมมอบ <laughs> แต่กว่าจะมอบก็ นะเวลาสักระยะหนึ่งแต่ก็มอบแหละโอเคป่ะเกมที่2เข้าแป๊บเกมที่2นะครับเกมนี้ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้เห็นแบบชัดเจนนะอาคาอินุ2ตัวเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ้ยรับมือได้ไหมยังไงนะครับโอเคเดี๋ยว อาคาไปบนเนาะพยายามดูเพื่อนด้วยนะอาคาไปบนหมดเลย โอเค ไปบนหมดไปบนโอเคเดี๋ยวผมว้าไปข้างบนเด้อ พยายามอยากเล่นอาคาอินุให้ดูเพราะว่าแผ่นเนี้ยเจอเยอะใช่ไหมล่ะแล้วตอนที่เล่นอาคา รอเขา skill หนึ่งนะไม่ใช้ว่ะ กราฟมึงไปอย่างนั้นมึงตาย <laughs> โถอีกราฟ อาคาหนีเลยอะหนีคู่ด้วยอะ ตายละแต่ผมโน่เนาะยังไงก็กันธงแล้วคือกราฟไม่ควรวิ่งไปเลยนะเมื่อกี้เอากันตรงๆ คือมึงไม่ต้องบวกก็ได้รอเขา skill คือถ้าอาคาอินุอ่ะใช้ skill หนึ่งมาผมจะใช้2สวน ปกติผมเล่นอย่างนั้นนะอันนี้คือปกตินะ เติมเกจอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรมาก จบครับตายมึงมามึงก็ตาย ได้ทองบนเดี๋ยวผมไปเติมเด้อ คูซันฆ่างูได้นะ ลืมบอกนะเผื่อบางคนไม่ทราบนะครับฆ่าได้นะครับ ใครมา ใครมา ใครวะ กราฟพอดี หลบ ปึ๊บปึ๊บ แหมต่อยแรงจริงให้ตายเถอะ โอเค ฟรีฮิตแล้วปั๊บค่าเรียบร้อยจ้า ธงล่างโดนธงล่างโดนไปทันไหมเนี่ย ทันปะวะ1 2 3 1 2ไม่ทันปะวะเอ้ยทันอยู่โอเคเกือบ ผมรอ skill สวนนะโอเคเห็นป่ะจังหวะรอสวนเลยรอสวนได้เลยผมไปทางนู้นต่อเด้อ เอาอะไรกันเอาอะไรกันเนี่ยน้องงูคือหลักการของน้องงูคือดู map เยอะๆ skill ละ กระเด็นจ้าเรียบร้อยเอ้า คุซัน เนี่ยมันจะลำบากก็ตรงนี้แหละเนี่ยตรงเนี้ยคือจุดลำบากละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนั่นทันนิดเดียว <laughs> เกือบ โอเค1 2 3กระเด็นไป มันฆ่าได้อย่างที่ผมบอกแต่มันใช้เวลานานมากแต่ฆ่าได้นะ โอเคใครโดนคุซันออกนอกธงคือโดนโอ้โหถึกชิบหายอุ้ยตีไม่เข้าอ่ะ ผมปล่อยเด้อเดี๋ยวผมไปกันเพื่อนอยู่แล้วว่ะ เพื่อนอยู่ตรงนู้นละโอเคจบ 5-0 ไปจ้ะ MVP คะแนนมึงเกือบหมื่นอ่ะเอาดิ นี่คือเล่นให้ดูแบบจ่าๆนะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเอาอีกคนให้ดูด้วยนะครับเพราะว่า เอาให้เห็นซับ และกันนะครับว่าว่าเขาไก่กาหรือเปล่าทำไมโดนตีแรงจังวะอะไรเงี้ยแต่คุซันมันถึกไม่ได้แปลกใจเลยเพราะว่า งูเนี่ยข้อเสียคือมันไม่มี damage เว้ย เมื่อกี้คิง ใช่ overboost 4 level 35 sup 140อันนี้มันเลยบางไม่แปลกไอโบเมื่อกี้เขาวิ่งมาโดน skill 2เนาะ โอ้140ทำไม sup มึงน้อยกันจังวะ ถ้าอย่างเมื่อกี้อันเนี้ย sup พอๆกัน150ก็เลยถึก แล้วก็คุซันมีเพิ่ม def ใช่ไหมดังนั้นก็เลยถึกไม่ได้แปลกใจอะไรเนาะโอเคป่ะเกมที่3เกมที่3นะครับเกมนี้เราไม่เจออาคาอินุเลยเนาะโอเคแต่เจอโซโลเจออะไรอันนี้คือเล่นได้หมดนะเพราะว่าโซโลส่วนใหญ่ที่เล่น patch ปัจจุบันเนี่ยกันแช่แข็งทั้งหมดซึ่งคุซันเล่นลำบากขึ้นหลังมีอาคาใช่ไหมแต่น้องงูแม่งกลับมาดังนั้นเนี่ยไม่มีใครใส่กันหินหรอกเพราะกันหินมันใส่กัน patch น้องงูแต่ไม่ใช่ตอนนี้เนาะ ทำไมซันจิโดดลงมาวะ ไม่ skill ก่อนแล้วไม่เข้าใจ อันนี้ไม่เข้าใจ เดี๋ยวรอนะรออันนี้โซโลนะเห็นป่ะอุ้ย รอโซโลวิ่งมา รอวิ่งมา ไม่เข้าด้วยอ่ะ ไม่เข้า โอเคเขาไม่เข้า เรียบร้อยเมื่อกี้เขา skill นะเรียบร้อยเลยเห็นนะรอจังหวะดีๆ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยตายจบเห็นไหมเล่นประมาณนี้เดี๋ยวพยายามไปธง อันนั้นได้นะบีบอยบีบอยได้บีบอยได้เดี๋ยวรอ warp รอ warp อ้าวอ๋อมาดอ๋อสายมาด โอ้ โอ้ไม่มีวิ่งว่ะ แล้วกูจะเล่นยังไงอ่ะ ไม่มี <laughs> ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไง ไม่มีวิ่งอ่ะ เออนั่นดิโอ้โหชิบหายแล้วโล่หมดเลยแล้วยังไงอ่ะ แม่งเอ้ย ไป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 ดึงธงดึงธงเออไปไปเร็ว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  ไปดึงกันไปดึงกันเออเนี่ยไปลอรี่มึงอะมานี่ มานี่ มึงมานี่ แม่งเอ้ยเล่นไม่ได้ <laughs> เนี่ยงานงอกแล้วชิบหายตรงนี้แหละ เอาแล้วไง งานงอกตรงนี้แหละ เนี่ยอย่างที่บอกครับโคกราฟเนี่ยมันไม่ชอบตัวละครที่มัน อะไรอ่ะมันอะไรนะมันมี free hit คือนี่ไม่มีทางเลือกเลยนะคือยังไงกูก็ต้องเล่นอ่ะอันนี้ผมไปช่วยซันจินะครับ ทำให้ซันจิเขาดึงธงได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคค่ะซันจิดึง เอาแม่งโดน ได้โอ้โหนิดเดียวเอง คือผมมาช่วยซันจิเนี่ยที่เห็นเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกไงแม่งไม่มีวิ่ง โอเค โซโล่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 อีกนิดอีกนิดโอเคโอเคเรียบร้อย คือกูไม่มีทางเลือกแล้วตอนเนี้ยคือกูต้องเล่นอ่ะ ไม่มีทางเลือกจริงตอนเนี้ย โอเคตรงกลาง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  ตรงกลางเว้ยตรงกลางเว้ยเออเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าโอ้โหแม่งโดนอีก ใครดึงอยู่วะ ผู้ซันขอบคุณเอ้ยได้สักทียาว ยาวเลยงานนี้ยาว ชนะเลย ปึ๊บอ่ะ skill ดักไว้ จบ เตะโอเคเรียบร้อยจบกาวโหแม่งเสียวชิบหาย <laughs> คืออย่างที่บอกคือสายโล่หรือหมัดก็ได้คือจริงๆเนี่ยเมื่อกี้มันเป็นแนวหมัดที่เราจะต้องช่วยวิ่งถูกไหมแล้วเราสังเกตดูแล้วถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้ช่วยอ่ะมันใช่นั่นแหละแต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนว่ะถ้ามาเติมไม่ทันคือแพ้เลยนะเมื่อกี้ มันต้องดึงอ่ะเพราะว่า มันไม่มีวิ่งแล้ว เล่นได้เท่านี้เล่นได้เท่านี้จริงๆอ่ะโอเคก็หลักๆเล่นน้องงูให้ดูแล้วกันเพราะว่ามีคนถามว่าแผ่นนี้น้องงูเล่นได้ไหมเล่นดีไหมผมก็จะบอกว่า คู่ซันเนี่ยมันไม่ได้ตกลงหรอกเพราะว่าอาคาอินุอ่ะมันก็ยังเจอได้แต่บางเกมอ่ะเราเจออาคาอินุ2ตัวขึ้นไปบอกเลยแม่งเล่นลำบากชิบหายแต่ตอนนี้ถ้าเจออย่างกราฟ1ตัวเอ้ยโอเคบวกได้ยกเว้นกราฟไหลนะถ้าเป็นกราฟที่ช่วงไหลคือแบบ def 50% แล้วโจมตี 75โอ้อันนี้ยากแล้วอันนี้ค่ายากเพราะว่าน้องงูมันไม่มี damage ปัญหามันคือตรงนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยค่อนข้างที่จะ ลำบากอ่ะแม่งตีบางตัวตีหลักร้อยอ่ะร้อยแบบร้อยจริงๆนะมันเลยไม่ไหวครับดังนั้นเนี่ยอยู่ที่กราฟเลยอ่ะถ้าใครแบบ sup หนาหน่อยคือลำบากแต่เมื่อกี้ดีหน่อยก็เจอ sup ยังไม่หนามากนะแต่ก็นั่นแหละสุดท้ายอยู่ที่เพื่อนด้วยโอเคคลิปนี้เป็นประมาณนี้ละกันนะหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะสำหรับการเล่นสายโล่เนาะซึ่งโล่มันไม่จำเป็นต้องโล่ตลอดเวลาก็ได้อย่างที่เล่นให้ดูเมื่อกี้ เราสามารถเล่นสายหมัดได้เว้ยแต่ว่าที่เหลือมันอยู่ที่เพื่อนด้วยนะถ้าเพื่อนดึงก็พยายามช่วยได้ก็ช่วยแล้วกันเนาะ